ระหว่างที่นั่งรถไฟนะครับ ก็เรามาใช้เวลานิดนึงในการทดสอบ ทบทวนคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสกันนะครับ วันนี้เราจะมาดูกัน นี่นะครับเป็น ตารางการเล่นเหมือนอักษรไขว้บ้านเรานะครับ อันนี้ jeu แปลว่าการละเล่นนะครับ Le mot fléché ก็คือว่าเหมือนเป็นตารางแบบนี้นะครับ อักษรไขว้แบบบ้านเรา อย่างวันนี้อย่างคำลักษณะแบบนี้นะครับ fier comme un คือว่าเราก็เติมเข้าไป P O U ก็คือว่า เหมือนกับว่า อันนี้เป็นสำนวนนะครับ ว่าเหมือนกับว่า ลักษณะที่ว่า รู้สึก ภูมิใจเหมือนกะเห่านะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันสำหรับสำนวนนี้ แต่ว่า เป็นแบบนี้นะครับ ศัพท์ใหม่ POU แปลว่าเห่าครับ